เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ พบกับรายการบอกเล่าข่าวอโศกจากชุมชนบุญนิยมราชธานีอโศก ประจำสัปดาห์ที่ 4 ของเดือนเมษายน พุทธศักราช 2558 ค่ะ ขณะนี้นะคะดิฉันก็อยู่ที่บริเวณริมมูลนะคะ บริเวณนี้นะคะเมื่องานตลาดน้ำอริยะคืนชีวิตแม่มูล 2558 ที่ผ่านมาค่ะ ภาพที่ผู้คนเดินขวักไขว่ไปมานะคะ แล้วก็หรือว่าหลายคนนะคะ ก็คงได้มาถ่ายรูปหรือว่ามาเซลฟี่กันนะคะ ที่บริเวณทุ่งทานตะวันแห่งนี้ ซึ่งก็ยังถือว่าดอกก็ยังโตตอนนี้โตเต็มที่แล้วนะคะ บางดอกเนี่ยก็ถือว่าเรียกว่าคอตก ซึ่งถือว่าเป็นอาหารตาแล้วก็อาหารใจค่ะ แต่ว่าหลายคนได้สังเกตไหมคะว่านอกจากอาหารตาแล้วก็อาหารใจที่เป็นดอกทานตะวันสวยๆแห่งนี้ค่ะ เรายังมีอาหารกายแล้วก็อาหารที่เป็นพลังของพวกเรา ก็คืออยู่ใต้ต้นทานตะวันเนี่ยค่ะ ซึ่งเป็นต้นถั่วเขียวนะคะ ก็ถือว่าเป็นภูมิปัญญาของผู้คักแน่ที่ได้ปลูกถั่วเขียวนะคะ แซมต้นทานตะวันอีกไม่นานนะคะ ก็จะเป็นอาหารไร้สารพิษที่จะทำให้พวกเราชาวราชธานีอโศกได้มีพลังในการที่จะทำงานที่สร้างสรรค์เสียสละต่อไปกันค่ะ นอกจากทานตะวันนะคะที่ชูช่อให้พวกเราได้เซลฟี่กันสนุกสนาน รวมถึงต้นถั่วเขียวที่อยู่ข้างๆต้นทานตะวันนะคะ เราก็ยังมีแปลงผักบุ้งเนี่ยค่ะ ที่ตอนที่งานตลาดน้ำอริยะคืนชีวิตแม่มูลนะคะ ก็ถือว่าเป็นพืชผักที่ได้จำหน่ายให้พี่น้องประชาชนกำละเพียง1 บาทเท่านั้นเองอะค่ะ ก็คือจะมีผู้ดูแลของที่สวนเนี้ยเก็บให้พี่น้องของพวกเรา แล้วก็จำหน่ายในราคากำละ1 บาท แต่ว่าวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาคุยกับผู้ดูแลหนึ่งท่านค่ะว่าช่วงตลาดน้ำอริยะที่ผ่านมานั้นเป็นอย่างไรบ้างค่ะ เจริญธรรมจ้าบะมี ช่วงงานเป็นยังไงบ้างคะแปลงผักบุ้งของเราจนถึงวันนี้ค่ะ
เราเร่งฮอร์โมนมันก็กำลังงามเต็มที่พอตอนนี้มันก็เริ่มแก่มั่งแล้วค่ะอายุจะถึง30 วันค่ะ ก็เริ่มแก่ตอนนี้มันจะเริ่มโทรมๆหน่อยเพราะมันแก่แล้ว
คิดยังไงตอนแรกคะที่ต้องปลูกถั่วเขียวแซมทานตะวัน
อ๋อก็บอกว่ามันพื้นที่มันควรจะได้หลายอย่างด้วยค่ะพื้นที่มันข้างล่างน่าจะได้ อย่างอื่นด้วยเช่นถั่วเขียวเงี้ยมันก็พอดีค่ะมันก็จะแห้งก่อนทานตะวันแห้งทานตะวันที่จะฝักจะแห้งนะคะ ก็ทานตะวันก็ ใจหายใจคว่ำแต่ในที่สุดก็สำเร็จค่ะพอถึงช่วงงานก็บานพอดีงามค่ะ ทุกคนก็จะเอาแก้มมาแนบกับดอกทานตะวันแต่ถั่วเขียวข้างล่างยังโดนเหยียบแบน <laughs> รู้สึกว่ามัน หลายคนก็มีความสุขกับการมาถ่ายรูปกับทานตะวันนะคะ
เแปลงนาทั้งสองแปลงนะคะ ทั้งข้าวพันธุ์สาวลาว แล้วก็ข้าวพันธุ์ญี่ปุ่น ถือว่าพวกเราชาวบ้านราชนะคะ ปลูกแบบไร้สารพิษ โดยบุคคลไร้สารพิษค่ะ ในช่วงงานตลาดอาริยะคืนชีวิตแม่มูลนะคะ ก็ได้มีพี่น้องเกษตรกรหลายท่านเลยนะคะ ที่มาขอเมล็ดพันธุ์เพื่อที่จะนำไปปลูกในช่วงนาปรัง เพราะว่าหลายคนบอกว่าในช่วงนาปรังเนี่ยพันธุ์ข้าวหลายพันธุ์นะคะ ไม่สามารถที่จะปลูกได้ พวกเราชาวบ้านราชนะคะ ก็ตั้งใจที่จะปลูกข้าวทั้งสองสายพันธุ์นี้ค่ะ เพื่อที่จะแสดงให้เห็นแล้วก็ให้พี่น้องเกษตรกรได้มั่นใจนะคะว่าการปลูกข้าวแบบไร้สารพิษ โดยที่ไม่ใช้สารเคมีใด ๆ ลงในแปลงนาทั้งหมดนี้ค่ะ ก็สามารถทำให้ข้าวแตกกอสมบูรณ์มากค่ะ อร่อยค่ะการดูแลเขาสาวลาวเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
ดูแลตั้งแต่แรกเนี่ยเห็นว่ามันเป็นการศึกษามันเป็นยังไงนะคะที่เจ้า
อ๋อ หน้าตรงนี้นี่เราเพิ่งลงมาทำเป็นปีแรกนะครับ เมื่อก่อนเราก็ยังบ่ได้ลงมาปานใดครับ ทดลองเริ่มแรกที่เพิ่นปรับเป็นแปลงนาเขาก็จะทำเป็นนาโยนเนาะนาโยนก็ ทำช้าไปมันก็ได้บ่ได้ให้ผลผลิตปานใดน้ำก็มาท่วมก่อน แต่ว่าปีนี้นี่น้ำลดลงเขาก็เริ่มเฮ็ดตั้งแต่เดือน มกราเนาะ มาถึงมื้อนี้มันก็ให้ผลผลิตพอดีช่วงน้ำมันยังบ่ทันขึ้นมาก็ ถือว่ามันก็เกิดว่าดีนี่ครับ ก็มีนักเรียนมาซอยนำครับมีนักเรียน มาเรียนรู้ มาฝึกดำนานำตั้งแต่ตัวน้อยๆนะครับ ตั้งแต่นักเรียน สมุนพระรามแล้วก็นักเรียนม.1 ม.1 เขาขายก็มาซอยดำนำครับ ก็ดีอยู่ได้นักเรียนได้มาได้เรียนรู้การเฮ็ดนาครับก็ถือว่ามันดูแลง่ายเด้เป็นข้าวพันธุ์พื้นเมือง ถือว่าดูแลง่ายแล้วก็ ต้นมันแข็งแรงดีแตกกอดีนำ ถือว่าให้ผลผลิตสูงอยู่ผมเบิ่งแล้วครับ ก็ให้เขาได้มั่นใจนะครับว่าเราสามารถที่สิเฮ็ดได้โดยที่บ่ต้องพึ่งพาปุ๋ยเคมีครับ แต่ว่านี่ถ้าเรา ทั้งเว้าทั้งเห็นของจริงนำแบบนี้มันจะ ให้ความมั่นใจได้หลายเติบเลยนะครับครับเราเน้นว่าเฮ็ดกินนะครับ เราเน้นว่าเฮ็ดกินพันธุ์ใดที่สิเหมาะกับพื้นดินเราเราก็ เอาพันธุ์นั้นครับ บ่ต้องไปวิ่งตามตลาดคือเขาไลเบอรี่เขาอิหยังเขาแบบนั้นอันนี้แหละล่ะครับดีแล้วล่ะ
ข่อยมี เมิดบ้าน มีอยู่5 บาท
แต่มีข้าวอยู่เต็มนาสุขนักหนาในปัตตภีไม่แก่งแย่งไม่ชิงดีสุขแบบนี้มีใครเกิน
โอ้ มาแต่ไสน้อพี่น้อง
พอเสร็จงานนะคะ พวกเราก็มาโหมแหงกันเกี่ยวข้าวค่ะเพื่อนำข้าวไร้สารพิษทั้งหมดเนี่ยค่ะ ไปหุงหารับประทานภายในชุมชน แล้วก็ถ้าเหลือก็จะแจกจ่ายค่ะ ตามนโยบายของพ่อครูนะคะ ที่บอกว่าข้าวไม่ใช่สินค้า ข้าวเป็นอาหารที่ต้องแบ่งปันกันกินค่ะ นอกจากที่บริเวณงานตลาดน้ำอาริยะคืนชีวิตแม่มูล 2558 จะมีทุ่งทานตะวัน แล้วก็มีแปลงผักบุ้งที่ขายในราคากำละ 1 บาท ก็จะเป็นแปลงนาข้าวพันธุ์สาวลาวค่ะ จะมีอยู่ประมาณ 7-8 ไร่นะคะ ยืนตรงแล้วก็ให้ผลผลิตที่งดงามค่ะ อย่างภาพที่เราเห็นนะคะ ข้าวพันธุ์สาวลาวมีเมล็ดที่อวบมากนะคะ แล้วก็หลายคน ซึ่งขณะนี้นะคะก็เป็นทั้งชาวชุมชนเป็นนิสิตวนบหลายๆคนค่ะ ก็มาร่วมแรงร่วมใจกันเกี่ยวข้าวที่บริเวณริมมูลค่ะ
นะพี่น้อง มารวมร้อง บทเพลงคนทำนา
หลังจากจบงานตลาดอริยะคืนชีวิตแม่มูล 2558 ค่ะ สถานที่แห่งหนึ่งนะคะ ที่เรียกได้ว่าต้องเริ่มต้นงานใหม่อีกครั้งหนึ่งก็คือโรงปุ๋ยพลังชีวิต ซึ่งผลิตปุ๋ยอินทรีย์ตางอกงามที่นี่แหละค่ะ เมื่อก่อนที่เราจะจัดงานตลาดอริยะนะคะ ทางโรงปุ๋ยก็เตรียมปุ๋ยไว้ประมาณ 50,000 กระสอบค่ะ โรงปุ๋ยพลังชีวิตนะคะ ก็เปิดจำหน่ายตั้งแต่วันที่ 12 เมษายน จนถึงวันที่ 15 เมษายน 2558 ค่ะ รวมเป็นเวลา 4 วันกันเลยนะคะ มีพี่น้องเกษตรกรให้ความสนใจกันมากเลยค่ะ จนปุ๋ยที่เราเตรียมไว้เกือบ 50,000 กระสอบ เกลี้ยงโรงปุ๋ยกันเลยค่ะ
ก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นลักษณะของ คนที่ทำงานเดิมๆนะคะแล้วก็ขอกำลังคนจากส่วนกลางนะคะก็อาจจะประกาศบ้างในกรณีที่ขึ้นปุ๋ยแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่มาประจำนะคะแม้แต่สำนักสิกมาศเนี่ยท่านก็เห็นว่า ตรงนี้เป็นงานที่หนักใช่ไหมคะงานที่หนักแล้วก็มีคนที่จะมาช่วยกันดูแลเนี่ยมันไม่กี่คน แล้วก็มีคนทำงานก็คนหน้าเดิมๆอยู่ตรงนี้ค่ะเราก็แต่ว่าถ้าในกรณีที่ เราขึ้นปุ๋ยหรือว่าในกรณีที่มีภาระเร่งด่วนใช่ไหมคะก็ประกาศนะคะซึ่งชาวชุมชนก็ยังให้ความร่วมมืออยู่ค่ะทั้งถึงแม้ว่างานเราจะเพิ่มขึ้นค่ะในงานในชุมชนเนี่ยจะเพิ่มมากขึ้นแต่ว่าชาวชุมชนก็มีหลายคนที่เขาก็มาช่วยเราอะค่ะ ปัจจัยนะคะหนึ่งน่าจะเป็นนโยบายของรัฐใช่ไหมคะประเด็นที่สองก็คือสิ่งสำคัญก็คือในเรื่องของการบอกต่อคือลูกค้าเนี่ยเขาใช้แล้วเนี่ยเขาก็คนข้างเคียงเนี่ยเขาจะถามว่าเอ๊ะ ใช้ปุ๋ยอะไร แล้วเขาก็จะบอกว่าเขาใช้ปุ๋ยที่นี่นะคะแล้วก็จะเป็นลักษณะของการบอกต่อเนี่ยค่อนข้างเยอะค่ะใช้แล้วเห็นผลเขาก็จะปีนี้เขาชักชวนกันมาค่ะ ราคาขายปีนี้ก็เหมือนกับปีที่แล้วค่ะ180เหมือนเดิมอะค่ะ ค่ะแต่เราขายอยู่ประมาณ230ค่ะประทับใจก็มีนะคะก็ชาวบ้านนี่แหละคือ มีคนหนึ่งโทรมานะคะ เขาก็ใช้ประโยคที่ว่า มาจากไหนก็ซื้อได้ใช่ไหม <laughs> ก็เราก็ขำเลยนะคือนักศึกษาที่ว่าแสดงว่าเขาอาจจะ มีคิดว่าพวกเราแบ่งฝักแบ่งฝ่ายอะไรทำนองนั้นนะคะแล้วก็บอกเขาว่ามาคุณมาได้เลย จะมาจากไหนอะไรยังไงคุณก็มาซื้อได้ค่ะเราไม่ได้กีดกั้นอยู่แล้วค่ะ ก็ดูพลังของคนที่ทำงานตรงนี้นะคะก็ไม่เห็นมีถดถอยลงไปเลยค่ะแล้วก็ สิ่งที่เป็นกำลังใจให้เราก็คือสมณะสิกขามาไม่เคยทิ้งเราค่ะ คือถ้าเห็นพวกเราหนักพวกเราเหนื่อยท่านก็ไม่เคยทิ้งเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเราก็เลยเต็มร้อยค่ะ
ป้าแมวก็ยังได้เล่าความประทับใจเพิ่มเติมให้ฟังนะคะว่าเดิมที่โรงปุ๋ยแห่งนี้นะคะมีอยู่3สายพานปีนี้ก็เพิ่มเป็น8สายพานค่ะก็ได้ท่านสมณะท่านสิกขมาศจากทุกพุทธสถานนะคะรวมถึงนักเรียนสัมมาสิกขาได้มาประจำทั้ง8สายพานเลยค่ะแล้วก็ไม่มีการเกี่ยงงอนกันเลยนะคะสำหรับเด็กๆค่ะทำให้เราบริการพี่น้องเกษตรกรกันได้อย่างทั่วถึงค่ะเป็นสิ่งที่น่ายินดีนะคะที่ปุ๋ยอินทรีย์จะยังลงบนผืนแผ่นดินค่ะงานตลาดอาริยะคืนชีวิตแม่มูล 2558 เป็นการฟื้นคืนการมีชีวิตชีวาให้กับแม่น้ำมูลแล้วนะคะปุ๋ยอินทรีย์ค่ะก็ยังเป็นอาหารชั้นดีของผืนดินที่จะคืนความเป็นชีวิตให้ผืนแผ่นดินไทยให้อุดมสมบูรณ์เช่นเดียวกันค่ะพบกับรายการบอกเล่าข่าวอโศกจากชุมชนบุญนิยมราชธานีอโศกได้ใหม่สัปดาห์หน้าค่ะเจริญธรรมสำนึกดีค่ะ